ย่าย่ามาแล้วจ้า
บริเวณพื้นที่สีเขียวของบ้านก็มีความสำคัญนะคะ เพราะเป็นพื้นที่ที่จะให้เราได้รับอากาศบริสุทธิ์ ช่วยสร้างความสดชื่น และทำให้บ้านดูร่มรื่น ปลอดโปร่ง และเย็นสบาย ย่าย่าเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาว่างค่ะ แต่อยากให้บ้านร่มรื่น เต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียว จึงต้องหาตัวช่วย ตัวช่วยในวันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำมาจากไข่ไก่กับน้ำ ย่าย่าเคยทำคลิปนำเสนอไปแล้วนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำไมถูกเรียกอย่างนี้ เพราะว่าจุลินทรีย์นี้เจริญเติบโตได้ดีต่อเมื่อได้รับแสงค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีสีอื่นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีแดง ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างคร่าวๆนะคะ ทำให้ต้นพืชเจริญเติบโตได้ดี ช่วยกระตุ้นรากของพืช ขยายรากให้เพิ่มมากขึ้น ช่วยให้พืชต้านทานต่อโรคต่างๆได้ดีขึ้น ช่วยสลายอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินหรืออยู่ในกระถาง และมีคุณประโยชน์อื่นๆอีกมากมายค่ะ วันนี้ย่าย่าจะนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มาบำรุงไม้ใบสวยที่บริเวณบ้านค่ะ นี่เป็นถังไว้ฉีดพ่นสารอาหารต่างๆ หรือว่าจุลินทรีย์ต่างๆ ให้กับต้นพืชนะคะ เพราะว่าตอนนี้ต้นพืชมีหลายๆต้นนะคะ ถ้าฉีดกับกระบอกฉีดก็จะไม่ทันค่ะ เอาน้ำเปล่ามานะคะ แล้วเทน้ำเปล่าลงที่ตัวกรองก่อนนะคะ กรองสองชั้นค่ะ ป้องกันฝุ่นละอองตกไปข้างในนะคะ ในถังนี้ได้ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปแล้วนะคะ อัตราส่วน หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตรค่ะ ถังนี้มีความจุ สิบหก ลิตรนะคะ ก็ใส่ไป สามช้อนโต๊ะค่ะ นี่คือฝุ่นละอองจากการกรองชั้นแรกนะคะ ในตัวถังก็มีตัวกรองอยู่แล้วค่ะ ใช้เครื่องทุ่นแรงค่ะ ไม่อยากแบกสะพายหลังนะคะ ใส่รถเข็นค่ะ นำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เจือจางด้วยน้ำ อัตราส่วน หนึ่ง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตร นำไปฉีดพ่นไม้ใบต่างๆนะคะ ซึ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จะไปช่วย คุณประโยชน์มีมากมายนะคะ ก็จะไปช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของต้นไม้ ไม้ใบ ไม้ดอก ไม้ยืนต้น ไม้กินผล ได้ใช้ได้กับไม้ทุกชนิดเลยนะคะ ทุกๆคน เพื่อนๆก็ลองไปทำใช้ดูนะคะ หนึ่งขวดใช้ได้นานค่ะ เพราะอัตราส่วน ที่เราผสมนะคะ ต้องใช้แบบเจือจางนะคะ อย่างไม้ใบพวกนี้นะคะ ก็จะมีใบที่บอบบาง เราก็ควรจะใช้อย่างเจือจาง ไม่ ไม่ควรใส่เยอะนะคะ เปรียบเหมือนเราป้อนข้าวเด็กอ่อนใช่ไหมคะ เด็กอ่อนเล็กๆนะคะ อายุไม่ทัน ไม่ถึงหนึ่งขวบนะคะ เราก็ต้องป้อนคำเล็กๆใช่ไหมคะ แต่ป้อนบ่อย ไม้ใบกลุ่มนี้หรือจำพวกนี้ก็เหมือนกันนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ ใส่น้อยๆ ผสมให้เจือจางดีที่สุดค่ะ ใช้ได้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ แต่ถ้าหากนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปราดรดที่โคนต้นไม้ใหญ่ ส่วนผสมต้องเข้มข้นกว่านี้นะคะ หรือราดรดเพียวๆก็ได้ค่ะ และฉีดน้ำตามทีหลัง ใส่รถเข็นมา ไม่หนักหลังนะคะ แต่ดูจะยุ่งยากนิดนึงในการเข็นรถในสวนนะคะ เพราะพื้นที่ในสวนไม่ค่อยเรียบค่ะ นี่เป็นวิธีการหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ใบไม้ใบสวยของเรามีสีสดสวยตลอดเวลา มีใบที่แข็งแรง และทนต่อการทำลายของศัตรูพืชได้เป็นอย่างดีค่ะ ถ้าเราฉีดพ่นไม่กี่ต้นก็จะใช้กระบอกฉีดนะคะ พอฉีดพ่นเยอะแยะมากมายอย่างนี้ ไม่ไหวนะคะ ต้องใช้ถังใหญ่ๆ และถังใหญ่ๆ ถ้าแบกขึ้นหลังก็ไม่ไหวอีกเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันหนักค่ะ